เมื่อเด็กหนุ่มจากย่านสลัมในเมืองมุมไบจนๆคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปากกัดตีนถีบมาโดยตลอดวันหนึ่งเขาได้มีโอกาสไปแข่งขันรายการเกมเศรษฐีเงินล้านที่มีรางวัลมากถึง 20 ล้านรูปีและเขาก็สามารถตอบมันได้เกือบทั้งหมดแต่แล้วเขากลับถูกกล่าวหาว่าโกงและโดนตำรวจจับตัวไปสอบสวนเขาจะต้องอธิบายให้ได้ว่าแต่ละคำถามนั้นเขารู้คำตอบได้ยังไงอาจเป็นเพราะเขาได้ผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาโดยตรงถึงรู้คำตอบหรือเขาอาจจะโกงจริงๆเรื่องราวจะเป็นยังไงผลสุดท้ายแล้วเขาจะได้ครอบครองเงินรางวัลนั้นหรือไม่เราต้องไปลุ้นเอาใจช่วยเขาไปพร้อมๆกันกับภาพยนตร์เรื่อง Slumdog Millionaire คำตอบสุดท้ายอยู่ที่หัวใจ หนังเปิดเรื่องมาโดยตั้งคำถามกับคนดูว่าจามานมาริกผู้เข้าแข่งขันรายการเกมเศรษฐีเขาเหลือเพียงอีกหนึ่งคำถามก็จะพิชิตเงินรางวัลมากถึง 20 ล้านรูปีหรือประมาณ 8 ล้านบาทเขาทำได้ยังไงข้อ A เขาโกง B เขาโชคดี C เขาคืออัจฉริยะและ D มันถูกกำหนดไว้แล้วเพื่อนๆจำคำถามเหล่านี้เอาไว้นะครับหลังดูจบเราจะรู้คำตอบเองและเราจะมาตอบกันว่ามันคือข้อไหน และภาพก็ตัดมาที่รายการเกมเศรษฐีรายการยอดฮิตของประเทศอินเดียที่ไม่ว่าทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างก็ดูรายการนี้ทั้งนั้นและผู้เข้าแข่งขันคนแรกในค่ำคืนนี้ก็คือจามานมาริกพระเอกของเรื่องเขาดูตื่นเต้นไม่น้อยที่ต้องมาออกรายการนี้แต่พิธีกรก็บอกให้เขาผ่อนคลายก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันพิธีกรได้ถามถึงหน้าที่การงานของพระเอกว่าตอนนี้เป็นใครทำอะไรและพระเอกก็ตอบไปว่าเขาทำงานที่บริษัทโทรศัพท์แห่งหนึ่งพิธีกรจึงแซวไปว่าพระเอกเป็นคนที่ชอบโทรมาหาเขาบ่อยๆเพื่อให้เปลี่ยนโปรโมชั่นโทรศัพท์ใช่ไหมพระเอกก็ตอบไปว่าเขาไม่ได้อยู่แผนกคอลเซ็นเตอร์เขาคือพนักงานเสิร์ฟชาอยู่ในนั้นอีกทีเมื่อพิธีกรกับคนในห้องส่งรู้ว่าพระเอกเป็นแค่เด็กเสิร์ฟชาต่างก็พากันขำก๊ากขึ้นมาทันทีเพราะปกติแล้วคนที่จะมารายการนี้เป็นพวกระดับหมอทนายหรือด็อกเตอร์คนที่ดูมีความรู้มีการศึกษาทั้งนั้นแต่ก็ยังไม่เคยมีใครชนะเกมนี้ได้เลยซึ่งเกมนี้ผู้เข้าแข่งขันต้องตอบคำถามให้ถูกทั้งหมด 9 ข้อหากตอบถูกก็จะได้รับรางวัลสะสมไปเรื่อยๆถ้าตอบถูกทั้งหมดจะได้รางวัลมากถึง 20 ล้านรูปีแต่หากตอบผิดเพียงข้อเดียวเงินที่สะสมมาก็จะกลายเป็นศูนย์เช่นกันและผู้เข้าแข่งขันยังสามารถหยุดการแข่งขันได้ทุกเมื่อเพื่อรับเงินที่สะสมมาได้กลับบ้านไปทางรายการยังมีตัวช่วยให้กับผู้เข้าแข่งขันอีก 3 ข้อคือ 1. สามารถถามคนดูได้ 2. 50-50 คือการตัดช้อยคำตอบออกไปให้เหลือ 2 ข้อและ 3. โทรถามใครก็ได้ที่ผู้เข้าแข่งขันไม่รู้คำตอบจากนั้นการแข่งขันก็เริ่มขึ้นและพระเอกก็ตอบถูกไปทั้งหมด 8 ข้อทำให้พวกเขาคิดว่าพระเอกโกงเพราะเป็นแค่เด็กเสิร์ฟชาไร้การศึกษาพวกเขาจึงให้ตำรวจจับพระเอกไปสอบสวนเพื่อเค้นหาความจริงว่าพระเอกนั้นโกงยังไงพวกตำรวจทำทุกอย่างเพื่อให้เขาสารภาพไม่ว่าจะทุบตีจับกดน้ำหรือแม้แต่ช็อตไฟ แต่พระเอกก็ไม่ปริปากพูด เขาบอกแค่ว่าเขารู้คำตอบก็แล้วกัน ตำรวจจึงได้นำเทปบันทึกรายการมาเปิดให้พระเอกดู และให้พระเอกอธิบายเป็นข้อๆว่าเขารู้คำตอบได้ยังไง เริ่มต้นจากข้อแรก พิธีกรถามว่าใครแสดงนำในภาพยนตร์ยอดฮิตในปี 1973 เรื่องซานเจีย พระเอกจึงเล่าถึงสมัยที่เขาเป็นเด็ก เขากับพี่ชายซาลิมมาริก อาศัยอยู่ในย่านสลัมในเมืองมุมไบ ตอนนั้นภาพยนตร์เรื่องซานเจียดังมาก และทั้งสองก็ทำงานเก็บเงินอยู่หน้าห้องน้ำ มีวันหนึ่ง ขณะที่พระเอกกำลังปลดทุกข์อย่างอารมณ์ดี ซาลิมพี่ชายของเขารีบเรียกพระเอกออกมาจากห้องน้ำเพราะมีลูกค้าของเขาอั้นไม่ไหวแล้ว แต่พระเอกก็ไม่ยอมออกมา จึงทำให้ซาลิมเสียลูกค้าไปเข้าห้องน้ำห้องอื่นแทน และในตอนนั้น ดาราที่แสดงในหนังเรื่องซันเจียก็ได้มาที่สลัมแห่งนี้ ทุกคนต่างวิ่งไปขอลายเซ็น ส่วนซาลิมเขาได้แกล้งพระเอกที่ทำให้เขาเสียลูกค้า โดยการปิดประตูไม่ให้พระเอกออกมาได้ ด้วยความชื่นชอบและอยากจะได้ลายเซ็น พระเอกมีแค่ทางเดียวที่จะออกไปได้ คือการโดดลงไปในกองระเบิดที่เขาเพิ่งปล่อยไว้ เขาทำใจอยู่สักพัก และเขาก็โดดลงไป จากนั้นเขาได้วิ่งไปหาดาราดังคนนั้นที่เหลืองอล่ามไปทั้งตัวทำให้ซาลิมที่เห็นพูดไม่ออกเลยทีเดียว และดาราคนนั้นกลับเซ็นให้พระเอกอีกด้วย เขาดีใจมากเพราะนานๆทีกว่าจะมีดาราเข้ามาในสลัมแห่งนี้ แต่แล้วซาลิมกลับจิกไปขายให้กับคนที่รับซื้อซะงั้นทำให้พระเอกจำชื่อดาราดังคนนั้นเป็นอย่างดี เขาจึงตอบไปว่าคนที่แสดงในหนังเรื่องซานเจียคืออมิตา ซึ่งก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง พระเอกจึงได้เงินในข้อนี้ไป 1,000 รูปี และคำถามข้อที่ 2 ก็คือ รูปสิงโต 3 ตัวตราประจำชาติของอินเดีย อักษรด้านล่างเขียนว่าอะไร ข้อ A สัจจะเท่านั้นจักมีชัย ข้อ B คำเท็จเท่านั้นจักมีชัย C ความนิยมเท่านั้นจักมีชัย และ D เงินตราเท่านั้นจักมีชัย เมื่อทุกคนในห้องส่งได้ยินคำถามนี้ ต่างพากันหัวเราะออกมา เพราะมันเป็นคำถามที่ง่ายมากๆ ใครๆก็รู้ แต่พระเอกดันไม่รู้คำตอบข้อนี้ เขาจึงใช้ตัวช่วยถามคนดู ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือข้อ A สัจจะเท่านั้นจักมีชัย พระเอกจึงรอดจากข้อนี้ไปได้ ฝั่งตำรวจในห้องสอบสวนก็แปลกใจ ว่าคำถามง่ายๆแค่นี้ทำไมพระเอกถึงไม่รู้ เขาจึงพูดแซะไปว่าคนรวมหัวกับพระเอกออกไปฉี่หรือไง พระเอกถึงตอบข้อนี้ไม่ได้ ลูกของเขาอายุ5 ขวบยังตอบได้เลย พระเอกจึงถามกลับไปว่า รู้ไหมว่าใครขโมยจักรยานของตำรวจไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตำรวจก็ตอบไปว่าเขาไม่รู้ พระเอกก็พูดขึ้นว่าผู้คนในย่านสลัมรู้กันทุกคน แม้แต่เด็ก5 ขวบยังรู้เลยทำให้ตำรวจคนนั้นเถียงไม่ออกกันเลยทีเดียว และก็มาถึงคำถามข้อที่ 3 ซึ่งเป็นหมวดศาสนา โดยคำถามนั้นมีอยู่ว่าตามรูปวาดของพระราม มือขวาของพระองค์ถืออะไรเอาไว้ พระเอกจึงนึกย้อนไปสมัยตอนเป็นเด็ก ตอนนั้นเกิดการจราจรขึ้นระหว่างศาสนาทำให้แม่ของพระเอกหนีไม่ทัน และเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น ส่วนซาลิมกับพระเอกก็ได้พากันวิ่งหนี จนมาเจอกับเด็กคนหนึ่งที่แต่งกายเป็นพระราม ภาพนั้นมันติดตามพระเอกมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะมันเป็นวันที่แม่ของเขาจากไปนั่นเอง เขาจึงตอบไปว่าพระรามถือคันธนูกับพระศรและมันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ตอนนี้พระเอกได้เงินสะสมไปแล้ว 16,000 รูปี และรายการก็พักเข้าโฆษณา พิธีกรจึงเข้ามาบอกกับพระเอกว่าให้รีบหยุดเล่นและนำเงินกลับไปซะ เพราะคำถามจากนี้ไปจะโหดขึ้นเรื่อยๆ แต่พระเอกก็ไม่ได้ทำตาม เขายังคงจะเล่นต่อ และหนังก็ตัดย้อนกลับไปในอดีต หลังจากที่แม่ของทั้งสองเสียชีวิตและบ้านถูกเผา สองพี่น้องก็กลายมาเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่อยู่ แต่ทั้งสองก็ยังอยู่ด้วยกันเสมอ และได้ตั้งแก๊งขึ้นมา โดยใช้ชื่อตามตัวละครในหนังสือเรื่องสามทหารเสือ ที่ครูของทั้งสองเคยอ่านให้ฟัง แต่พวกเขาก็จำชื่อของทหารเสือได้เพียงแค่สองคนเท่านั้น คือเอทอสกับพอทอส และรอวันที่จะมีทหารเสือคนที่สามเข้าแก๊ง ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังไม่รู้ชื่อก็ตามและแล้ววันหนึ่ง ทั้งสองก็ได้เจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าลาติก้า เธอเป็นเด็กกำพร้าเช่นกัน พระเอกจึงให้เธอมาอยู่ด้วย โดยบอกกับซาลิมว่าบางทีเธออาจจะเป็นทหารเสือคนที่3ก็ได้ ตอนแรกซาลิมก็ไม่ยอม แต่เมื่อเห็นพระเอกยืนยันว่ายังไงก็จะให้ลาติก้าเข้ามาอยู่ด้วย ซาลิมจึงยอมให้อยู่ และภาพก็ตัดมาที่ห้องส่งอีกครั้ง คำถามข้อที่ 4 ได้เริ่มขึ้นแล้ว พิธีกรได้ถามว่า บทเพลงดาชานดูกาชายัน ประพันธ์โดยกวีชื่อดังท่านใด และคำตอบก็มี4 choice เหมือนเดิม พระเอกก็นึกย้อนกลับไปในอดีต หลังจากที่แก๊งของพวกเขามีสมาชิกครบ 3 คนแล้ว พวกเขาได้อาศัยอยู่ตามบ่อขยะ เก็บขยะขายประทังชีวิต อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีชายใจบุญคนหนึ่งมาพาทั้ง3ไปเลี้ยง ซึ่งเป็นเหมือนศูนย์สงเคราะห์เด็ก มีเด็กจำนวนมากอยู่ที่นั่น ทั้ง3ดีใจมากที่ไม่ต้องอดอยากอีกต่อไป ในคืนนั้นนักบุญคนนั้นก็ให้เด็กที่รับมาใหม่ร้องเพลงให้ฟัง เด็กคนไหนที่มีแววก็ให้ไปหัดมาเพิ่ม ส่วนซาลิมนั้นเขาร้องไม่ได้เรื่องเลย เมื่อทุกคนหัวเราะ ซาลิมก็ไม่พอใจจึงเข้ามาตีทุกคน แม้แต่ผู้ใหญ่เองซาลิมก็ไม่กลัว พวกนั้นจึงเห็นแววบางอย่างในตัวซาลิม จึงให้ซาลิมไปช่วยงานพวกเขา ซึ่งอันที่จริงแล้วนักบุญคนนั้นคือหัวหน้าแก๊งขอทาน พวกเขาตระเวนรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยง และให้พวกเด็กๆออกไปขอทานซึ่งซาลิมที่เป็นคนก้าวร้าวชอบใช้กำลัง พวกมันจึงให้ซาลิมเป็นคนคุมพวกเด็กๆออกไปขอทาน และดูเหมือนว่าซาลิมก็จะชอบงานนี้เช่นกัน เขาบังคับให้ทุกคนทำงานโดยแทบไม่ได้พัก ขนาดพระเอกยังเรียกพี่ไม่ได้เลย เพราะมันเป็นเวลาทำงาน ให้เรียกได้อย่างเดียวคือหัวหน้าเท่านั้น พวกเขาอาศัยอยู่ที่นั่นนานพอสมควร และแล้วคืนหนึ่ง พวกมันก็ให้เด็กๆมาร้องเพลงให้ฟังอีกครั้ง หลังจากที่ฝึกฝนมานาน โดยเด็กคนแรกนั้นมีชื่อว่าอาวิน ซึ่งเขาร้องเพลงได้เพราะมาก เมื่อพวกมันเห็นแบบนั้น พวกมันรีบทำให้อาวินสลบทันที และนำยาบางอย่างมาใส่ตาของอาวิน เพื่อทำให้เขาเป็นขอทานตาบอด ซึ่งสามารถทำเงินได้เยอะกว่าขอทานปกติหลายเท่า ส่วนซาลิมเมื่อเห็นแบบนั้นถึงกับทนดูไม่ไหวอ้วกแตกออกมากันเลยทีเดียว และพวกมันก็ให้ซาลิมไปตามพระเอกน้องของเขามา ซาลิมก็ทำตามคำสั่งทุกอย่าง ฝั่งพระเอกกับลาติก้าที่รอคิวร้องเพลงอยู่ ก็ได้จินตนาการถึงชีวิตที่ดีขึ้น ว่าหากพวกเขาร้องเพลงเก่ง พวกเขาก็จะมีบ้านหลังใหญ่ และไม่ต้องลำบากอีกต่อไป เขาหันมาบอกกับซาลิมว่าเราจะมีชีวิตใหม่แล้ว โดยที่ไม่รู้อะไรเลย ซาลิมก็พาพระเอกไป ส่วนดาติก้าก็แอบตามไปดู พวกมันให้พระเอกร้องเพลงให้ฟัง ซึ่งเพลงนั้นก็คือเพลงดาชันดูกาชายันนั่นเอง พระเอกฝึกฝนมาอย่างดี จึงรู้ชื่อคนแต่งและเขาก็ร้องได้ดีด้วย พวกนั้นจึงส่งซิกให้ซาลิมไปเอายาสลบมาให้ ถึงซาลิมจะเป็นคนเกเรขนาดไหน เขาก็รักน้องของเขายิ่งกว่าสิ่งใด เขาได้นำยาราดไปที่คนพวกนั้น และรีบพาพระเอกวิ่งหนีขึ้นรถไฟไป ลาติก้าก็วิ่งตามทั้งสอง แต่เธอกลับขึ้นรถไฟไปไม่ทัน จึงทำให้พวกนั้นจับเธอกลับไป และนี่ก็ทำให้พระเอกกับลาติก้าต้องแยกจากกัน เขาจึงรู้จักเพลงนี้และคนแต่งขึ้นใจ เขาจึงตอบคำถามนั้นว่าคือข้อ A คนที่แต่งคือเซอร์ดัส และมันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง พระเอกมียอดสะสมอยู่ที่ 250,000 แล้วตอนนี้ หลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นสองพี่น้องก็ได้ใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟ นั่งบนหลังคารถไฟไปเรื่อยๆ ทั้งสองมัดมือติดกันไว้ขนาดนอนหลับเพื่อป้องกันไม่ให้ตกจากรถไฟ และพวกเขาก็แอบขโมยอาหารของคนบนรถไฟประทังชีวิต ต่อมาก็หันมาขายของบนรถไฟ ทั้งสองใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่หลายปี จนเริ่มโตเป็นวัยรุ่น จากนั้นทั้งสองก็ผันตัวมาเป็นไกด์เถื่อน พานักท่องเที่ยวเดินชมทัชมาฮาล โดยที่ทั้งสองไม่เคยรู้ประวัติอะไรของทัชมาฮาลมาก่อนเลย เอาแต่อธิบายไปมั่วๆ และซาลิมก็แอบขโมยรองเท้าของนักท่องเที่ยวไปขายมือสองอีกด้วย แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี พระเอกก็ยังคงตามหาลาติก้าอยู่ตลอด และหวังว่าสักวันเขาจะได้เจอเธออีกครั้ง และหนังก็ตัดมาที่คำถามข้อที่ 5 พิธีกรได้ถามว่าบนธนบัตร 100 ดอลลาร์สหรัฐ มีรูปรัฐบุรุษท่านใดอยู่ ข้อ A จอร์จ วอชิงตัน B แฟรงกิน รูสเวลต์ C เบนจามิน แฟรงกิน และ D อับราฮัม ลินคอล์นพระเอกครุ่นคิดอยู่สักพัก พิธีกรจึงถามไปว่าอยากจะเล่นต่อหรือหยุดแค่นี้ ตอนนี้ทุกคนต่างลุ้นเอาใจช่วย แม้แต่ทีมงานเองก็ลุ้นใจจดใจจ่อเช่นกัน พิธีกรจึงแซวไปว่าเด็กเสิร์ฟชาเคยเห็นแบงค์ดอลลาร์มาก่อนไหม พระเอกก็ตอบแบบกวนๆไปว่า นั่นมันเป็นทิปที่น้อยที่สุดเท่าที่ผมเคยได้มาเลยนะทำเอาคนในห้องส่งต่างชอบใจกันใหญ่ และเขาก็ตอบข้อ C คือเบนจามินแฟรงกิน และมันก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เขาได้เงินสะสมไปแล้ว1 ล้านรูปี แต่ฝั่งตำรวจก็ตะหงิดตะหงิดใจว่าพระเอกตอบถูกได้ยังไง เขาจึงถามไปว่ารูปใครอยู่บนธนบัตร 100 รูปี พระเอกก็ตอบไปว่าไม่รู้ ตำรวจคนนั้นจึงนำแบงค์100 รูปีมาให้พระเอกดู ซึ่งบุคคลนั้นคือมหาตมะคันธีตำรวจยิ่งสงสัยไปใหญ่ เพราะเงินที่ใช้อยู่ทุกวันพระเอกดันไม่รู้ แต่กลับรู้เรื่องของเงินดอลลาร์เขาจึงให้พระเอกเล่าเรื่องแบงค์ดอลลาร์ให้ฟัง พระเอกได้เล่าย้อนกลับไป ในปีที่บอมเบย์เปลี่ยนชื่อเป็นมุมไบ ตอนนั้นจามานพระเอกของเราได้ดึงพี่ชายของเขาออกมาจากวังวนของการลักขโมย ทั้งสองทำงานอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่พระเอกนั้นเขาคงออกตามหาลาติก้าอยู่ทุกวัน มีวันหนึ่งเขาได้เจอกับขอทานตาบอดคนหนึ่ง ซึ่งก็คืออาวินนั่นเอง เด็กที่โดนแก๊งขอทานทำให้ตาบอด เมื่อพระเอกเห็นก็เกิดความสงสาร เขาจึงนำแบงค์100 ดอลลาร์ที่เขามีให้กับอาวิน ด้วยความที่ตาบอด เมื่ออาวินรับเงินไป เขาก็ได้ถามกลับมาว่ามันคือแบงค์อะไร พระเอกจึงตอบไปว่ามันคือแบงค์100 ดอลลาร์ แต่อาวินก็ไม่เชื่อ เพราะไม่เคยมีใครให้เขามาก่อนเลย เขาจึงถามพระเอกว่ารูปคนที่อยู่บนธนบัตรนั้นหน้าตาเป็นยังไง พระเอกก็ได้บอกลักษณะของบุคคลนั้นไป อาวินถึงเชื่อว่ามันเป็นแบงค์100 ดอลลาร์จริง ๆ และบอกกับพระเอกว่าบุคคลในธนบัตรนั้นคือเบนจามินแฟรงกิน และเขาก็ยังจำเสียงพระเอกได้ อาวินดีใจมากที่ได้เจอพระเอกอีกครั้ง จากนั้นพระเอกก็ได้ถามหาลาติก้า และก็ได้รู้ว่าลาติก้านั้นปลอดภัยดี และอาศัยอยู่ในย่านที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการขายบริการ พระเอกกับซาลีมจึงพากันออกตามหา ในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอกับลาติก้า ซึ่งเธอยังอยู่ในความดูแลของแก๊งขอทาน พระเอกจึงจะพาเธอหนี แต่พวกแก๊งขอทานก็มาเจอพอดี พวกมันไม่ยอมให้ลาติก้าไปไหน เพราะหญิงสาวบริสุทธิ์นั้นมีราคาสูงมาก พวกมันอุตส่าห์เลี้ยงดูมาอย่างดี เพื่อรอวันที่ลาติก้าโตเป็นสาว และพวกมันก็แค้นซาลิมมาก เมื่อซาลิมเห็นสถานการณ์เริ่มไม่ดี เขาจึงนำปืนลูกโม่ของเขาออกมาขู่พวกนั้น แถมยังปล้นเงินพวกนั้นอีกด้วย ตอนนี้พวกแก๊งขอทานยอมปล่อยซาลิมกับพระเอกไป แต่ซาลิมนั้นเขารู้ดีว่าพวกมันคงจะตามเอาคืนอย่างแน่นอน เขาจะไม่ยอมเสี่ยง จึงเหนี่ยวไกสังหารหัวหน้าแก๊งนั้นต่อหน้าต่อตาพระเอก และทั้งสามก็พากันหนีไป และคำถามข้อที่ 6 ก็คือ ใครเป็นคนผลิตปืนลูกโม่ พระเอกก็ตอบได้ทันที เพราะเขามีประสบการณ์กับปืนนั้นโดยตรง ที่ได้เห็นซาลิมฆ่าคนต่อหน้าต่อตาเขา เขาไม่มีวันลืมได้เด็ดขาด ตัดกลับมาในอดีต หลังจากที่ซาลิมฆ่าหัวหน้าแก๊งขอทานแล้ว ทั้งสามได้แอบไปพักอยู่ในโรงแรมร้างแห่งหนึ่ง ซาลิมที่เพิ่งฆ่าคนมาก็เอาแต่ดื่มเหล้า พอเมาได้ที่เขาได้ออกไปข้างนอกอีกครั้ง เขาได้ไปหาแก๊งคู่อริของแก๊งขอทาน ซึ่งหัวหน้าแก๊งนั้นมีชื่อว่าซาเวตเมื่อซาเวตรู้เรื่องทั้งหมด เขาเห็นว่าซาลิมนั้นพอจะใช้งานได้ เขาจึงรับซาลิมเข้าแก๊ง จากนั้นซาลิมก็กลับมาหาพระเอกกับลาติก้า ด้วยความเมากับความทะนงตน เขาได้ชักปืนขึ้นมาขู่พระเอกและบอกว่า เขาคือพี่ใหญ่ เขาเป็นคนออกคำสั่ง เขาอยากจะได้อะไรก็ต้องได้ และใช้พระเอกออกไปจากห้อง ซึ่งซาลิมนั้นตอนนี้เขาต้องการลาติก้า แต่พระเอกก็ไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น ถึงแม้จะต้องตายก็ยอม ฝั่งลาติก้า เธอไม่อยากให้พระเอกเป็นอะไร เธอจึงบอกให้พระเอกออกไป และเธอก็ตกเป็นของซาลิม หนังตัดมาที่ห้องสอบสวน เมื่อตำรวจได้รู้เรื่องราวของพระเอกก็เริ่มเชื่อพระเอกมากขึ้น และถามไปว่าตอนนี้ยังได้เจอกันอีกไหม พระเอกก็ตอบไปว่าถ้าเจอเขาคงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ แต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อสักทีเดียว เขาคิดว่าพระเอกโยงเรื่องเข้าหาการฆาตกรรม เพื่อให้พ้นการโกงเกมแข่งขัน เขาจึงถามไปว่าพระเอกไปเข้าร่วมการแข่งขันได้ยังไง พระเอกก็เล่าย้อนกลับไป ตอนที่เขาทำงานที่บริษัทโทรศัพท์ เขาอยู่มานานจนสนิทกับทุกคน มีวันหนึ่งพนักงานคอลเซ็นเตอร์ขอให้เขามานั่งทำงานแทน เพราะพนักงานคนนั้นจะแอบไปโทรศัพท์สมัครเล่นเกมเศรษฐี ซึ่งพนักงานในนั้นต่างก็โทรไปสมัครเกือบทุกคน แต่ก็ไม่เคยโทรติด พระเอกจึงบอกเทคนิคว่าต้องกดโทรตอนที่พิธีกรพูดคำว่าท่า เพราะช่างเทคนิคเคยบอกเขาว่ารายการจะเปิดรับโทรศัพท์ตอนนั้น จากนั้นพระเอกจึงแอบค้นหาชื่อลาติก้า แต่พบรายชื่อมากถึง 20,000 รายการ เขาจึงค้นหาชื่อซาลิมแทน และก็เจอ 15 รายการ เขาได้กดโทรหาไปเรื่อยๆ จนได้เจอซาลิม เพราะเขาจำเสียงได้ เมื่อซาลิมถามว่าใครโทรมา พระเอกรีบแกล้งโทรมาบอกเรื่องการเปลี่ยนโปรโมชั่น แต่ซาลิมก็จำเสียงน้องชายของเขาได้เช่นกัน เขาดีใจมาก เพราะเขานึกว่าพระเอกตายไปนานแล้ว เขาได้อธิบายว่าตอนที่พระเอกออกไปจากโรงแรม พวกแก๊งขอทานบุกมาที่นั่น เขากับลาติก้าจึงต้องหนี และเขาก็นัดพระเอกไปเจอ ตัดกลับมาที่รายการคำถามข้อที่ 7 ได้เริ่มขึ้น พิธีกรได้ถามว่าวงเวียนเคมบริดจ์ไม่ได้ตั้งอยู่ที่เคมบริดจ์ถามว่ามันอยู่ที่เมืองไหน พระเอกจึงบอกไปว่าสบายมากข้อนี้ เพราะที่ทำงานของพระเอกได้จัดสถานที่สำคัญต่างๆเอาไว้เป็นหมวดหมู่ เขาที่เดินผ่านทุกๆวันจำได้ขึ้นใจ เขาตอบว่าวงเวียนเคมบริดจ์นั้นอยู่ที่ลอนดอน เขาได้ตอบถูกอีกครั้ง ผู้คนในห้องส่งต่างลุ้นให้เขาเอาชนะเกมนี้ให้ได้ พิธีกรได้พูดกับคนในห้องส่งว่า พระเอกนั้นเป็นแค่เด็กเสิร์ฟชาในบริษัทโทรศัพท์ แต่ตอนนี้เขารวยกว่าทุกคนที่นั่นแล้ว พร้อมกับยื่นเช็คให้พระเอก ตัดกลับมาในอดีต พระเอกได้ไปเจอกับซาลิมพี่ชายของเขา หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน เมื่อพระเอกเจอหน้าซาลิม ก็เดินเข้าไปชกทันที แต่ซาลิมก็ไม่ได้ตอบโต้ เขาได้อธิบายว่า หลังจากที่เขากับลาติก้าหนีจากโรงแรม เขาได้เขียนจดหมายฝากไว้ที่ทำงานของพวกเขา และรอพระเอกเป็นอาทิตย์ แต่ก็ไม่มีวี่แววของพระเอก เขาจึงคิดว่าพระเอกนั้นคงตายไปแล้ว แต่พระเอกก็ตอบไปว่า เขาไม่เคยเห็นจดหมายอะไรเลย ซาลิมก็ยืนยันว่าเขาเขียนไว้จริง ๆ และเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ก็เป็นเพราะความเมาและความหลงผิดไปชั่วขนาด แต่ถึงยังไงเขาก็ยังเป็นห่วงและรักพระเอกเสมอ ซึ่งตอนนี้เขายังคงทำงานให้กับซาเวสจึงทำให้เขามีกินมีใช้ เขาได้ชวนพระเอกไปอยู่ด้วย พระเอกจึงถามถึงลาติก้า ซาลิมจึงบอกให้พระเอกลืมเธอซะ เพราะตอนนี้เธอไปไกลมากแล้ว ถึงแม้พระเอกจะไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง แต่เขารู้ว่าลาติก้านั้นยังมีชีวิตอยู่ เขาจึงตกลงไปอยู่กับซาลิม เพื่อแอบตามสืบเรื่องของลาติก้า เขาได้แอบตามซาลิมไป จนไปถึงบ้านหลังหนึ่ง และได้เจอกับหญิงที่คล้ายๆกับลาติก้าอยู่ในนั้นด้วย เขาจึงเข้าไปหาคนเฝ้าประตู และบอกว่าเขามาสมัครเป็นพ่อครัว และโชคดี เมื่อพวกนั้นตรวจสอบดูก็พบว่ากำลังหาเด็กล้างจานพอดี พระเอกจึงเข้าไปได้ เมื่อเขาได้เจอกับหญิงคนนั้นก็รู้ได้ทันที ว่าเธอนั้นคือลาติก้า ทั้งสองต่างดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้ง ตอนนี้เธอเป็นผู้หญิงของซาเวสวันๆแทบไม่ได้ออกไปไหน สิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังพอยิ้มได้ นั่นก็คือการดูรายการเกมเศรษฐี พระเอกจึงชวนเธอหนีไปด้วยกัน แต่เธอก็ปฏิเสธ และบอกว่าเราไม่ใช่เด็กๆกันแล้ว หนีไปได้แล้วและเราจะไปอยู่ที่ไหน เธอจึงให้พระเอกลืมเธอซะ แต่พระเอกก็ได้บอกไปว่าเขาจะรอลาติก้าตอน5 โมงเย็นอยู่ที่สถานีรถไฟทุกๆวัน และเขาก็กลับไป อีกวันต่อมาเขาก็ได้ไปรอที่สถานีรถไฟจริงๆ และลาติก้าก็มาหาเขา แต่พวกซาเวตก็ไล่ตามมาเช่นกัน ซึ่งซาลิมก็อยู่ในนั้นด้วย พระเอกรีบวิ่งลงไปหาเธอ แต่ก็ไม่ทัน พวกนั้นได้จับลาติก้าขึ้นรถ พร้อมกับใช้มีดกรีดหน้าเธอต่อหน้าต่อตาพระเอก และพวกมันก็ขับรถหนีไป ทั้งสองได้พลัดพรากจากกันอีกครั้ง กลับมาที่คำถาม ซึ่งดำเนินมาถึงข้อที่ 8 แล้ว โดยคำถามมีอยู่ว่านักคริกเก็ตคนไหนที่ทำแต้มได้ 100 แต้มเป็นคนแรกของโลก พระเอกก็ไม่รู้คำตอบ เขานั่งนิ่งอยู่พักหนึ่ง โดยที่ไม่รู้ว่าจะตอบข้อไหน และรายการก็เบรกเข้าโฆษณา ฝั่งพิธีกรกับพระเอกต่างก็พากันไปเข้าห้องน้ำตอนนั้นพิธีกรได้พูดกับพระเอกว่า เด็กสลัมจนๆกลายมาเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน รู้ไหมเคยมีคนคนหนึ่งทำได้ ซึ่งคนคนนั้นก็คือฉันเอง ฉันรู้ว่ามันรู้สึกยังไง และต้องผ่านอะไรมาบ้าง พระเอกก็ตอบไปว่าเขาคงอดที่จะเป็นเศรษฐีอย่างแน่นอน เพราะเขาไม่รู้คำตอบข้อนี้จริงๆ พิธีกรจึงบอกไปว่า ในเมื่อเลือกที่จะไม่รับเงินแล้วก็ต้องสู้ให้มันถึงที่สุด ฉันเอาใจช่วยแกอยู่นะ อนาคตอาจถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่รู้สินะ แต่ลึกๆในใจฉันมันบอกว่าแกต้องชนะ เชื่อฉันเถอะจามาน เขาพูดย้ำแบบนั้นอยู่หลายครั้ง และก็เดินออกจากห้องน้ำไป พอพระเอกออกมาล้างมือ กลับได้เห็นตัวหนังสือบีเขียนติดอยู่บนกระจก ซึ่งคนที่เขียนนั้นก็คือพิธีกรนั่นเอง จากนั้นทุกคนก็กลับมาเข้าตำแหน่ง เพื่อที่จะออกรายการต่อ ตอนนั้นพิธีกรได้แอบกระซิบพระเอกว่า อีกไม่กี่อึดใจ นายจะกลายเป็นเศรษฐี ฝั่งพระเอกก็มองดูหน้าพิธีกรด้วยความมึนงง พอเริ่มออกอากาศ พระเอกรีบใช้ตัวช่วย 50-50 ทันที พวกเขาตัดคำถามออกไป2ข้อ เหลือข้อ B กับข้อ D พระเอกต้องเลือกแล้วว่าจะเลือกข้อ B โดยเชื่อพิธีกร หรือจะฉีกออกไปเลือกข้อ D เขาครุ่นคิดอยู่สักพัก และสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเลือกข้อ D เพราะจากประสบการณ์ชีวิตของเขาที่ผ่านมา ไม่เคยมีอะไรที่ได้มาฟรีๆ เขาจึงเลือกที่จะไม่เชื่อพิธีกร ทางฝั่งพิธีกรเองก็ถามย้ำไปหลายครั้ง ว่าแน่ใจนะว่าจะไม่เปลี่ยนคำตอบ พระเอกก็ยืนยัน และผลก็คือพระเอกตอบถูกอีกครั้ง ตอนนี้เหลือเพียงแค่คำถามเดียวเขาก็จะชนะแล้ว แต่เวลาก็ได้หมดลงซะก่อน เพราะมันเป็นรายการสด การแข่งขันข้อสุดท้ายจึงจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ พิธีกรจึงพาพระเอกออกไปจากห้องส่ง และพวกตำรวจก็มาจับพระเอกไป ซึ่งคนที่แจ้งตำรวจนั้นก็คือพิธีกรนั่นเอง ทีมงานที่เห็นเหตุการณ์ก็งงๆว่าจะจับพระเอกไปทำไม พิธีกรจึงบอกไปว่าพระเอกนั้นโกง ทีมงานก็ถามไปว่าเขาโกงยังไง พิธีกรจึงบอกไปว่าเขาแอบบอกคำตอบผิดให้กับพระเอก แต่พระเอกก็ยังเลือกตอบข้อที่ถูก เขาจึงสงสัยว่าพระเอกนั้นต้องโกงแน่ๆ ฝั่งทีมงานก็ถามไปว่า นี่คุณแอบบอกคำตอบให้กับผู้เข้าแข่งขันหรอ พิธีกรก็บอกว่าแล้วยังไงล่ะ นี่มันเป็นรายการของฉันนะ แล้วเดินจากไปด้วยความโมโห ตัดมาที่เวลาปัจจุบัน ตำรวจคนนั้นเมื่อได้รู้เรื่องราวชีวิตของพระเอกแล้ว เขาก็หมดเรื่องที่จะถามต่อ เพราะเขาเชื่อสนิทว่าพระเอกนั้นไม่ได้โกง ส่วนพระเอกก็ได้พูดต่อไปว่า หลังจากที่พวกนั้นจับลาติก้ากลับไป เขาได้กลับไปหาที่บ้านหลังเดิม แต่ก็ไม่มีใครอยู่แล้ว เขาไม่รู้จะหาเธอได้จากที่ไหน เขาจึงตัดสินใจมาออกรายการนี้ เพราะมันเป็นรายการที่เธอชอบ เผื่อบางทีเธออาจจะดูอยู่ ซึ่งเขาไม่หวังเรื่องรางวัลเลย เขาแค่อยากจะอยู่ในรายการไปเรื่อยๆ ตอนนี้ทุกสำนักข่าวในอินเดียได้ทำข่าวของพระเอกทุกช่อง ว่าเด็กหนุ่มไร้การศึกษาจากสลัม ตอบคำถามได้ทั้งหมด 8 ข้อ และรอลุ้นที่จะเป็นผู้ชนะเลิศ ผู้คนทั่วอินเดียต่างพากันให้กำลังใจ และขอให้พระเอกพิชิต 20 ล้านได้สำเร็จ ในขณะที่ลาติก้ากับซาลิมเอง ก็กำลังดูข่าวพระเอกอยู่เช่นกัน ซาลิมจึงพูดกับลาติก้าว่า น้องฉันคนนี้เป็นคนจริง เขาไม่มีทางยอมแพ้อย่างแน่นอน แล้วยื่นกุญแจรถให้กับลาติก้า ลาติก้าจึงพูดไปว่า หากเธอไปซาเวสจะไม่ปล่อยซาลิมไว้อย่างแน่นอน แต่ซาลิมก็เหมือนจะมีแผนการไว้แล้ว เขายังเอาโทรศัพท์ของเขาที่มีเบอร์ของพระเอกให้กับลาติก้าไปด้วย พร้อมกับอวยพรให้ลาติก้ากับพระเอกจงมีชีวิตที่ดี และให้ลาติก้าอภัยให้เขาในสิ่งที่เขาได้ทำไปในอดีต จากนั้นลาติก้าก็รีบขับรถมุ่งหน้าไปหาพระเอกทันที แต่เธอก็ไปไม่ถึงเพราะรถติดเกินไป ทุกคนต่างพากันจ้องไปที่ทีวี และลุ้นให้พระเอกตอบคำถามข้อสุดท้ายให้สำเร็จ แม้แต่พนักงานคอลเซ็นเตอร์ที่พระเอกทำงาน ก็ต้องวางสายจากลูกค้ามาลุ้นเอาใจช่วยพระเอก ลาติก้าเอง เมื่อเธอไปต่อไม่ได้แล้ว เธอจึงลงจากรถและไปหาทีวีแถวนั้นดู ฝั่งพระเอกที่โดนสอบตั้งแต่เมื่อวาน จนถึงตอนนี้เขาพ้นมลทินแล้ว และก็ได้กลับมาเล่นเกมอีกครั้ง และคำถามข้อสุดท้าย ข้อที่จะทำให้เขาได้เงิน 20 ล้าน พิธีกรได้ถามพระเอกไปว่า ชอบอ่านหนังสือไหม พระเอกก็ตอบไปว่าแค่พออ่านออก จากนั้นพิธีกรก็บอกคำถามว่า จากวรรณกรรมของอเล็กซานเดอร์ดูมัส เรื่องสามทหารเสือสองคนคือเอโทสกับพอโทส ทหารเสือคนที่ 3 มีชื่อว่าอะไร และมี choice ให้เลือก4 choice เหมือนเดิม ฝั่งพระเอกเมื่อได้ยินคำถามก็แอบหัวเราะขึ้นมาทันที เพราะมันเป็นคำถามที่เขาไม่รู้มาตั้งแต่เด็ก ยังจำกันได้ไหม พวกเขาเคยตั้งชื่อสมาชิกแก๊งของพวกเขาตามชื่อของทหารเสือ คือเอโทสกับพอโทส แต่ทหารเสือคนที่ 3 นั้นพวกเขาไม่รู้ ถึงแม้จะรับลาติก้ามาเข้าแก๊งเป็นทหารเสือคนที่ 3 แล้วก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังไม่รู้ชื่ออยู่ดี พิธีกรที่เห็นท่าทีของพระเอกแบบนั้น จึงถามพระเอกไปว่า อยากจะหยุดแค่นี้และนำเงิน 10 ล้านกลับบ้านไปไหม พระเอกก็ไม่เอาเขายังคงสู้ต่อทำเอาคนดูเริ่มใจหาย และอยากให้พระเอกรับเงิน 10 ล้าน ส่วนพระเอกเขาไม่รู้จะตอบข้อไหน เขาจึงขอใช้สิทธิ์โทรหาทางบ้าน ทางรายการจึงโทรไปตามเบอร์ที่พระเอกบอก แต่ก็ไม่มีใครรับสาย พิธีกรจึงถามไปว่าพระเอกโทรหาใคร พระเอกก็ตอบไปว่าเขาโทรหาพี่ชายของเขา เพราะเป็นเบอร์เดียวที่เขามี เมื่อลาติก้าที่ดูทีวีอยู่ รู้ว่าพระเอกโทรหาซาลิม เธอรีบวิ่งกลับไปที่รถทันที เพราะมือถือของซาลิมนั้นอยู่ในรถของเธอ และเธอก็รับสายทันอย่างเฉียดฉิว เมื่อพระเอกได้ยินเสียงก็รู้ได้ทันที ว่าคนที่รับสายนั้นคือลาติก้า เขาดีใจมาก ทั้งสองไม่ได้พูดถึงเรื่องคำถามเลย เอาแต่ถามสารทุกข์สุขดิบของกันและกัน และเมื่อเวลาใกล้หมด พระเอกจึงถามคำถามกับลาติก้า ลาติก้าก็ตอบไปว่าเธอไม่รู้คำตอบ ทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับพระเอกแล้ว ว่าจะเลือกข้อไหน และสายก็ตัดไป ทางฝั่งซาเวสที่ดูรายการอยู่ และรู้ว่าลาติก้ารับสายพระเอก เขาจึงรีบไปหาเธอที่ห้อง พอไม่พบพวกมันรีบไปหาซาลิมทันที ส่วนซาลิมนั้นเขารู้ชะตาของเขาดีว่าจะเป็นยังไง และเขาก็รู้ว่าหากซาเวสยังอยู่ พระเอกกับลาติก้าก็คงไม่ปลอดภัย เขาจึงคิดจะทำอะไรบางอย่าง เขานำเงินของเขาที่หามาได้โรยลงไปในอ่างน้ำและเข้าไปอยู่ในนั้น ตัดกลับมาที่พระเอกตอนนี้ เขาไม่สนใจเกมอีกต่อไป เพราะเขาบรรลุเป้าหมายแล้ว คือรู้ว่าตอนนี้ลาติก้าปลอดภัยดี เขาจึงตอบแบบมั่วๆไปว่า งั้นก็ตอบข้อ A แล้วกัน คืออารามิกส์และพิธีกรก็เฉลยว่า มันคือคำตอบที่ถูกต้อง และเขาก็ประกาศให้พระเอกชนะเลิศเกมเศรษฐี ผู้คนทั้งประเทศต่างพากันลุกขึ้นดีใจกับพระเอก ที่คว้ารางวัลได้สำเร็จ ส่วนซาลิมเมื่อซาเวตเข้ามา เขาได้เหนี่ยวไกสังหารซาเวตทันที ส่วนตัวเขาเองก็โดนลูกน้องซาเวตสังหารเช่นกัน ถึงแม้จะเกิดมาในสลัมจนๆ แต่ตอนตายก็ขอตายบนกองเงินกองทอง เขาได้สิ้นใจอยู่บนกองเงินกองทองของเขาที่หามาได้ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกัน ตอนที่พิธีกรประกาศให้พระเอกชนะพอดี ชีวิตหนึ่งกำลังจะจบลง แต่อีกหนึ่งชีวิตกำลังจะเริ่มต้น พิธีกรได้มอบเช็คมูลค่า 20 ล้านให้กับพระเอก พร้อมกับเสียงโห่ร้องดีใจของคนทั้งประเทศ หลังจบรายการ พระเอกได้ไปรอลาติก้าที่สถานีรถไฟอีกครั้ง แล้วเธอก็มาจริงๆ และคำแรกที่พระเอกพูดกับเธอก็คือ ฉันรู้ว่ายังไงเธอก็ดูรายการนั้น ส่วนลาติก้าเองก็พูดกับพระเอกว่า นึกว่าจะได้เจอกันอีกทีตอนที่ตายไปแล้วซะอีก และทั้งสองก็ยืนกอดกันอยู่ตรงนั้น และหนังก็จบลง กลับมาที่คำถามตอนเริ่มต้น ที่หนังได้ถามกับเราว่า พระเอกเอาชนะเกมได้ยังไง ข้อ A เขาโกง B เขาโชคดี C เขาคืออัจฉริยะ และ D มันถูกกำหนดไว้แล้ว เพื่อนๆดูจบแล้วได้คำตอบหรือยังครับ หากรู้แล้วคำตอบคือข้อไหน ซึ่งผมขอเฉลยคำตอบเลยแล้วกันคำตอบของคำถามนี้ก็คือข้อ D มันถูกกำหนดไว้แล้ว หนังเรื่องนี้ได้รับรางวัลออสการ์ไปถึง 8 รางวัล และหนึ่งในนั้นก็คือ รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในปี 2008 หากใครที่มีเวลาก็ควรไปหาฉบับเต็มมาดูสักครั้ง มันเป็นหนังออสการ์ที่ดูง่ายและเข้าใจโดยทันที ในขณะที่แอบเสียดสีสังคมชนชั้นวรรณะได้เป็นอย่างดี ถึงแม้เราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราก็เลือกที่จะเป็นได้ เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกยังไง ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้